อาสำดีได้สบายดีพี่น้อง ป้องไปทั้งหลายแหล่ผู้อยู่ไกลอยู่ไก่อยู่นอกอยู่ใน ผู้อยู่นอกอยู่หน้า ก็นอดทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้มีแนวมาต้อนมาฝากพี่ฝากน้อง
อืม
เออ จากว่าจากไหนดอกพี่น้องเฮ้ย จังเสียงมาฝาก
อะไรเนี่ย ก็หยิบออกมาทีละอย่างเถอะแม่
เออ
เอออันนี้ปุ๊กโลก ปุ๊กโลกเพิ่นเอาปลามาต้อน
ปลายังไงล่ะ
เอาอันนี้ปลา
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งมันตัวน้อยกว่านี้
เนี่ย
เออนี่ปลาเข็ง
โอ้ปลาเข็ง
โอ้คันคันปลาเข็งมันสิตัวน้อย
แม่นปลาเข็งตัวน้อยบ่เกินสามนิ้วอันนี้ใช่มันน้องปลานี่นี่เอิ้นปลาเข็ง
กันกันน้อยกว่าสามนิ้วดิ
ปลาเข็ง
ฮะ ปลาขาว
กันน้อยกว่าสามนิ้วดิ
ปลาขาว
ปลามึงตัวปลาเข็ง
บอตัวปลานี่ละนั่นเป็นปลาคิง อันนี้ปลาพวกลูกเพิ่นเอามาฝาก หรือจังไรดอกว่า
เอามาขาย
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีข้าวเจ้ามาแหน่มาให้ ยายแหลมในจักห้าบาท พี่น้องพี่น้องเบิ่งดูนี่เบิ่งดูโอ้ยบักแก้วบักพริกดิบพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่ กับปิ้งปลา
คือมีดารากองนี้ขอช่องได้
เอออันนี้ลวกผักบาด
พอดีว่ามาหาพี่ลูกก็เลยมาพ่อเรา
เขาเอิ้นว่าลวกผักสู้รส
ยายจืดนำ
ฮะพักยังก่อ
ผักสู้รส
ใส่กันหน้า
โอ้ยไม่ใช่น่าไปแต่กินพี่น้องผักบุ้งผักสู้รสสุดยอดเลยผักขา
พักพักว่ามวนกับมี่
เออผักยังว่าว่ามัน
พักขา บ่ห้าซ้ำ
บุกได้ดีกันเลย
เกือบกินบ่พอ
อันสามไปหาข้าวเจ้าไม่พอในลูก หุ้ย
พักว่ามวนกับมี่พักยังไงเจิน
ครับ
ว่าพักครับ พักครับ
โอ้ไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้วเจน
มาอีกแล้ว
เจียคำได้จะแล้ว
โอ้ แผงได้แก่มันผ่านจะแผงเนี่ย
นี่หกสี่ป่ะ นั่น
สองแผงมาเอาผู้ได้ใบสองใบแล้วใบแผงนี้ได้ใบได้แบงบุญพันหนึ่งหรอ
ฮะ
ก็พันหนึ่งหรอสิบใบพอดีไหม
หมดพัก
สี่แผง ซื้ออยู่ราศีสี่แผงอ่ะสี่ใบ มาได้อยู่นี่ ซื้อน้ำแผงนั่นสามใบแผงนี่อีกสามใบโอ้แผงมาบางหนึ่งอันนี่แผงแผงที่สี่มานี่ เสี่ยวอีกบ่วันนี้ล่ะ
ตองสองค่ะ แค่ใบหนึ่ง โอ้ยเอาสองสองนั่นมีสนะ ก็ว่าไปฟอนกองเง่าพอ
โอ้ย มัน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  มีสามห้ากับสี่สามครับ
ไปพ่อเลี้ยงอยู่หันกันยังวะพ่อเอาไปแขนเจขึ้นหน้ามัน
สามหากับเบิร์ดค่ะเอาตัวอื่น
สามห้ากับเบิด
ค่ะ
ดีเขาได้สามแปดไปแล้วพอสำบายใจเลยผมได้สามเก้าพ่อ
สามสามนั่น
นี่ได้สามแปด
อืม เขาได้สามแปดเด้บอกนี้อย่างนี้เราสามแปดสามเก้านี่ละ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ละ
อันนี้เก่าเก่าอันนี้
แม่บ่เคยซื้อหลายปานนี้เด้อลอตเตอรี่
เอาพันหนึ่งแล้วยัง
หมดเก่าแล้ว
โอ้ย
ยังยังมาร่วมกับของพ่ออยู่บ้านเนี่ยนะ
บ่เฮ็ดของเฮาสิ
ของพ่ออยู่บ้านอีกต่างหากได้ของพ่ออยู่บ้านนะ
ปาดมาได้อูดีแท้หือ นอน นอนจะมาห้องให้หยังนอนเดี๋ยวนี้
ก็กินก๋วยเตี๋ยว
ติงลิงติงลิงติงลิงติง
ความพูดนะครับว่าจริงจริงนั่นน่ะ
ฮะ
ลิงตกสางหางฉันจริงดิงนั่นวะ
เออ
มันจะหางเปียก
เต้นได้แล้วบ่
ปาดเมืองบักคักเด้
หาหมองกางเต็นท์ได้แล้วครับ
ยายข่อยเมืองคักเมืองแหน่สมัยแต่กี้
น้องเคยซื้อลอตเตอรี่บ่บ่เคยซื้อเลยครับบ่บ่บ่
เฮ็ดงานอยู่กะเรียนไปเสือนนี่ยังก็
ที่ดี
เออที่ดีมนต์รักอีหยังก็มันจะเล่นเป็น
อลเวง
ที่เล่นเป็นหนังแหม
เอออลเวงมนต์เพลงเสียงอีสาน
เออนั่นล่ะมันมีหกชุดพุ่นว่าแม่นบ่
แล้วก็มี เออแล้วก็มีวงเวียนชีวิตแล้วก็มี อ่ามนต์เพลงเสียงอีสาน
อืม
อันที่พญาหลอดกับเมียนกแปวเขาวัดน่ะ
เออแล้วก็
นั่นละนั่นละเดี๋ยวนี้ก็
ที่ไปกินน้ำสาบานกันแหม
เดี๋ยว
นั่นล่ะหนูหนูซื้อมาเป็นชุดเลยเด้
เบิ่งยังไงกับมันก็คือว่าล่ะเนาะตั้งแต่เพิ่นเพิ่นตกทุกข์ได้ยากเพิ่นเศร้าหมอลำ เศร้าหมอลำแล้วก็มาตั้งอีกตั้งอีกกันล่มลงอีก บุคลากรก็แตกแยกกลับบ้านก็เอิ้นกันขึ้นมาใหม่อีก
อืม
สองเที่ยสามเที่ยจนสิได้เป็นเสียงอีสาน
อ๋ออันนี้วงเวียนชีวิต
ผมเรียนที่โอ้อันนั้นนั่นมนต์เพลงเอ่อเอ่อเอ่อ
มนต์เพลงเสียงอีสาน
มนต์เพลงเสียงอีสานบัดนี้มามาเป็นโอละเวงเด้อบัดนี้อันที่มีไอ้น้องเคทีมาเล่นนำน่ะ
แล้วก็มาแล้ววงเวียนชีวิตได้บ่
เบิ่งนู่น
วงเวียนชีวิตนี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่านิทานพ่อใหญ่แหลมรถแตงมาเฮ็ดเป็นละคร
ได้เบิ่งอยู่
ละครชีวิตของอ่าตอนนั้นเป็น เล่นเครื่องเวทีมันไหมไทยแต่ว่าเล่นละครมันคำมอด
ประเดี๋ยวยายจื่นกับยายแหลมนี่ผู้ใดเข้ากันบ้านหลังนี้ก่อน
พูดแล้วพระเอกนั่นน่ะ
เล่าก่อน เอ้า จี้โดมแดนอุดรนี่ยังก่อ วางได้ก่อ
โดมแดนอุดร
เล่านี่ติ
นี่ล่ะผู้ตั้งผู้อัน เป็นพระเอกโดมแดนอุดร
ตามคลิปเลยเราอยู่
เจ้าเป็นพระเอกอีหลีติพอ
ไปล่ำ
เก้า
ไป ไปล่ำมือนึง ได้ยินผู้เก่าผู้เพิ่นอยู่น้ำกันบ่สุฟังเนาะ
สามสามเก้า
พระเอกออกพี่เด้ขอนสิแจ้งพี่เด้พระเอกน้อยเด้
เนี่ย
ออกมาบ่มีคนเบิ่งจ้าคน
แล้วว่ามีแต่หมาคาบถุงลูกชิ้นแล่นอ้อมเวทีอยู่
มา มานอนหลังงอมอยู่หน้าเวที
ได้เบิ่งอยู่อันได้เบิ่งคลิปอยู่
นั่นล่ะชีวิตจริงเนี่ยน่ะ
โอ
อ๋ออันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้บ่เล่นนี่คือชีวิตจริง
้
เออ
เอาสามเก้าแล้ว
ซุ่มคนออกซุ่มคนนางอยู่พระเอกออกมาแล้วถ้าเบิ่งพระเอกต้องสูจังเมื่อว่าซั่น เมื่อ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 กูได้เบิ่งแล้วขนาดนี้พระเอกมันคือลิงว่าซั่นเขาเจ้าโซกันโอ้ยไปหาบอกเขาทุกทีหลายซั่นคนโซกันอยู่ข้างล่างนะ
ดีมหาชาติแบตไหน
พอแต่แต่ว่าอาพบกับพระเอกประจำทีมงาน
สาม มีไฟยัง
ออกมาเป็นเพลงแหลมเนาะ
แต่มีวัด
ผู้ถาเบิ่งเลยท่ากูเด้
เนี่ยคนต่อมาอยู่เลยน้ำมัน
อจะเอิ้นใส่กัน ไป
เอามาอีก
ไปซื้อสามสี่แผงแล้วสองแผงมันพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปพอแล้ว แต่ซื้อตั้งแต่เริ่มจากความได้เอาตืมแปดสามมันละซื้อตืมแล้ว แปดสามสามแปด
อันนี้คือบอกเลขพาดไลฟ์สดก็คือถ้าได้ก็
เอาไป
หวยกันถือพี่น้องนี่สิว่าจะจืมถือเลขแล้วครับมันออกสามแปดที่ดีเลขล่างนะ
จ้าจ้าจ้า
ได้สามแปดไปสามใบ แปดสามอีกสามใบ
ได้ว่าจะใส่เลขสามแปด
โอ้ยเลขข่อยนี่ละ แต่ว่าเลขเลขอันของแม่บักไอ้นั่นอีหยังเก้าสี่หกกับเจ็ดห้าหาซื้อว่าได้ว่าสั้นข่อยก็เลยว่า
โอ้
ไปได้หาเจ็ดเจ็ดหาอยู่ราศีมันสองใบ
ไปเรียนมาได้ก็ซื้อบ้านนั่น
หนู หนูเน้นศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า
โอล่ะ บ่
หนูซื้อศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าเก้า มันจะเป็นไพ่เท่านั้นล่ะ
ลองเบิ่ง
เอา
แล้วซื้อ
อาจารย์ใหญ่เฮาซื้อตัวใดล่ะนี่
แล้วซื้อแบบพ่อแหลมแล้วถือสู้งวดเลยพ่อแหลมเนี่ย
สามเก้า
ฮะ
สามเก้า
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 ก็ได้แล้วสามได้ไปแล้ว
สามเก้าเก้าสาม
โอ้เลขกันไว้เนาะสามแปดสามเก้า
อีเทียนผ้าสื่ออีเทียน
พ่อแหลมบอกว่าให้เด็กตรวจไป
เลขหนูก็มาซื้อ
ตัวอย่าง
ศูนย์ศูนย์หน่อยกับเก้าเก้า
วิ โมมีจังเม็ด เที่ยโลด
งวดว่าหันมีบอสามเจ็ดเจ็ดสาม มีบอ
มีละเจ็ด
เนี่ยก็มาซื้อ
พอแล้วล่ะพอแล้ว
<laughs>
เมียสิลา
แต่ เนี่ยมันเสียงเฝ้าเสียงเมียได้ขนาดพวกกูกุ้นหัวหนึ่งทั้งชื่อทั้งห่วงหน้าพวก
ไปไปไป
ยายน้อย
หลังเนี่ย แน่แน่แน่อย่าเอิ้น
ยายน้อย
ย่า
นั่นนั่น นั่น
มาซื้อดอกทาควายเอาใบเดียวนึง ไปซื้อสามเก้าใบเดียวนึงนะ
ให้พ่อแม่ เขาด่าให้พ่อเยอะตามก็ไปเดี๋ยวเด้อ
ซื้อตัวนี้ก็บ้าบัดตัด ซื้อไปเดียวนึงก็ได้
ใบเดียวอย่างเงี้ยก็เต็มกับเป๋าอูรูอยู่
เงินเนาะ
<laughs> ยายน้อย
จนจนจนหูดบ่ได้ กระเป๋าจนหูดบ่ได้ น้อยก็ได้ออก
จะไปย่อยเขาด่าผู้ไรสู
แค่น้อยก็ได้ออกกระเป๋าไป
ไปหาเขามากินเขาเจ้าไป
เจ้าไปให้เจ้าไปกิน
อาหารตามสั่งไม่ดีมันยังไปดูอาหารตามสั่งหน่อยหน่อย
ไปไปเอาเขาเนี่ยไปละ
อยู่วัดมีไหม
ที่กินเขาเนี่ยกับปลาแก้วนี่
ได้อย่างเนี้ยก็เอาทวนไหม ทวนไหมทวนให้กินไหม
นี่เดียว ไอ้มึงก็เปลี่ยนตัวนี่ฮะมึงเอ้
เออ
ย
ทุกคน
อันนี้ปลา
ทุกคนย่อมพลาด
ไปยังก่อน
อีจื้นว่าปลาเคิง
ผมก็เปลี่ยนหมู่บ้านนี่แต่อีกแล้ว
ไม่ยัง
โทรศัพท์
ว่าโทรศัพท์
โอ้ยสกลกสลนเหมือนกันเลย
ไปยังก่อน
ปลาเคิง
ปลาเคิง
อันนี้บักเกิล
มันยังบักเกิล
แก้วละ มันหลายเลยอันเกิล อันนี้ลวกเพิก
ว่าแล้ว ป้าถือแท้ข่อยข่อยว่าเจ้าสิว่าลวกเพิก มันยังลวกเพิก
ลวกเพิกโอ้บีเพิก มีแต่ผักมีแต่แซ่บ
ผักสาบกินเป็นว่าผักสาบ
บ่เหม็น
มัน
ไปลาไปไปขาย เมียวสีดา
แล้วมาแท่บ่นี่มาแรงน่ะ มาแท่บ่นี่
ไป
บ่มีแล้วถามอะไรอยู่นี่
อีหยังมาหนาบีหนาเบอร์ออกเลย ฮะ
เอ้าอาจารย์สุขุมมัน มีหารตัวเนี่ย เป็นไง
แซ่บครับ
จ้า
วันนี้
นู่น
ที่ปันปันนั่งอยู่
ปันปันยังยังไม่มา
มาแล้ว
เอาเหรอ มันมากับตองอูด้วยเนาะปันปันมันเนาะ
ที่โปโกรที่ที่ที่เข็มถ่ายรูปที่ร้องไห้หรอ
<laughs> มึง
เอกมายัง
ฮะ
นางเอก
แอนเหรอ ยังยัง
แฟนคลับของแอนอรดีพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า
แฟนคลับของแอน
แฟนแฟนคลับ
เออ มาถามหาแอนตั้งแต่รถจอดที่แรก
ที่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 ปลาย
พี่แอนมายังพี่แอนมายัง
อันนี้พี่อะไรนี่
อันนี้พี่หลิม
พี่แหลม
พี่แหลม
พี่หลิมพี่หลิม
เขาเอิ้นจะว่าพี่แหลม
มา
ว่ามันก้อนพอเพิ่นบ่ติ
ฮะ
ว่ามันพอก้อนเจ้าก้อนพอแล้วเพิ่นติ
พูดแล้วเนาะ
พี่
ก้อนแล้วเนาะ
อู้โทรศัพท์พ่อใหญ่แหลมคือแก้วซะวะ
โอ้ยบอกออปโปเนาะ
เด้อ เลอ
ยังเลย
ล้อนั่น
เอาเอาอีกคู่อีกคู่
ไม่ยังเอโค
ยังโอเค
ว่าสิย้ายออกไปโดมกับว่าได้ไปยักเทีย
เอาอีกคู่อีกคู่ท่าน
แม่
ไม่ยังโอเค
ผัวเจ้าซื้อลอตเตอรี่สิบกว่าใบมั้งหัน
โอ้ยอย่าไปรอเขาด่ากูเลยกู
มาเมืองมาเสีย
ด่าข่อยนี่มันรอดเจ้าด่าข่อยได้เย็นนี่
เออ
พอซื้อใบเดียวสามเก้าว่างหันนี่จืนบัสเซอร์
สามเก้า
ใบเดียวไหนเพียเจ้าเมืองยะหนุ่ย
ของมันของมัน ก็ว่าได้เหยียบตีนเนี่ยจ้ามึงก็ว่าได้เหยียบ
เนี่ยจากมึงก็ไม่ได้เหยียบ
เพิ่นเพิ่นที่เลือกข้าวได้พุ่นเนาะ
เออมันนอนตื่นใหม่ดิ
เออนอนขึ้นไหม
อีจัน
สีแลน
เออ
ธรรมดาอีจันสีสิเหยียบตีนเพิ่น มื้อนี้ เพิ่นฟังมันนะบ่อีจันสีแล่นไกลไปที่ที่แรกมันบ่มันบ่ได้เหยียบ เพิ่นเลยว่ามันเขาเหยียบเนี่ยตามมึงก็บ่เหยียบ โมหัวกันต่อกันเลย
บ่ได้ตามธรรมดา
โอ้โห
เอาเอาเอาเข้าใจแล้วเอโคเอโคว่าซั่นเราก็จะว่าไม่ยังเอโคนะ ถามคืนน่ะอุ้ยเว้าหยังล่ะไม่ยังเอโคนะ เดี๋ยวแหละว่าเอาเอาเอโคเอโคอืมไม่หยังล่ะโอเคโอ้
<laughs> อันหลวงพ่อนี่เนาะ
หลวงพ่อผู้เป็นใจนะ
เออ
ตาบอกแม่ว่าผมมึงดิ
แต่รู้ตัวสัตว์ยังว่าไป
บักอุดม
ซุ้มไฟใหม่
ครับว่าซั่นให้บอกมึงจ้าว่าซั่นแม่กันไหน
<laughs> เอออันนี้แม่นอยู่ อันนี้อันบุญบั้งไฟเนาะบุญบั้งไฟ
มันหลงอีหลีได้แม่มันมันมันเว้าแล้วมันบ่ฮู้ตัวมันเว้าได้มื้อนั้น
เออ
บักอุดมครับว่าซั่น
ไปบอก
ให้บอกมึงจ้าเลย
<laughs>
มันหัวจะหล่นบ่ได้พุ่นล่ะ
แต่ว่าพูดบ่อยากเลย
บ่
ไปหลายเห็นหลายได้เห็นเล่นไปแต่ได้ ยังเห็นหลายยังวะ
เอามันเป็นจังไหนก็ว่า
มันสูงกว่ามันจ่อบางนึงหั่นแอวก็เจ็บแอว บ่ได้เอาขึ้นอีกเอาลงอีก
เนี่ย ไปมากอีกแล้วเฮาเฮ็ดให้
เอาลงอีกมันสูงโพด
มันก็เป็นตู้เล็กนี่ตัว
อันละ
เอาอันมึงจังสิเจ้าคือเป็นพอไส้
ฮะ
มึงจังสิเจ้าคือเป็นพอไส้อยู่
เอาก็เป็นผู้ชายมาแต่เด็ดนะ
เออ
สารผู้ใดไปซื้อข้าว
เอา สั่งบ่ได้ก่อนฮึ เอาล่าชิปล่าชิปนะเอา
สั่งไฟ เอา พี่น้องเอ๋ยได้เวลาแล้วเด้อ
อืม เดี๋ยวพอกันไหม
พอสมวนสมควรพอหอมปากหอมหู
อืมคันมักคลิปนี้
คันมากคลิปนี้โปรดติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืมกดติดตามเพื่อจะดูคลิปหน้า
เออติดตามที่จะดูคลิปหน้าสิหาแนวมาเล่นมาเว้าให้พี่ให้น้องให้ฟัง
ฟังเออ
มวนมวนกับฟังพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ ก็คลิปนี้
เออคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สุขสดชื่นสมหวังเป็นของพี่ของน้องสุผู้สุคนเด้อ
โอ้ย
สำบีได้
ยังสบายดี